มาดูกันต่อเลยนะครับกับคลิปนี้นะครับ การ เก็บงานนะครับ นะ ฉาบนะครับบริเวณด้านนอกนะครับ พี่ๆจะเห็นว่า งานคืบหน้าไปเร็วมากนะตั้งแต่เช้านะครับ งานตั้งแต่เช้านะฮะ นี่นะฮะงานตั้งแต่เช้า จนถึงงานตอนนี้นะครับ เก็บงานนะครับ สุดยอดนะครับ นะ ความคืบหน้าของงานเป็นที่น่าประทับใจมากนะครับผม อ้าวโนอามาแล้ว หำน้อยมาแล้ว หำน้อยโนอานะครับ ตอนนี้มีการปล่อยตัวโนอามาแล้วนะครับมาลองดูผนังกั้นโนอานะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะสวัสดีพี่บังหมัดด้วยนะครับผมนะมาในช่วงบ่ายนะครับ ช่องอดิศรเพิ่งไลฟ์ในช่วงบ่ายนะครับส่วนช่องขอบใจเด้อ Official นะไลฟ์ตอนเช้าไปแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องขอบใจเด้อ Official ด้วยนะครับตอนนี้ไลฟ์ประกบใส่กันอยู่นะครับ ตอนนี้แดดร้อนมากนะครับแดดก็อดทนสูงนะครับ อยู่กับทีมงานลุงศรีนะครับเพื่อถ่ายทอดให้พี่ๆ FC ได้ชมกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณพี่เหน่งด้วยนะพี่บังหมัดสวัสดีครับคุณรัตนากรนะสวัสดีครับไปถึงหลักชายไวๆจะกดให้ทุกวันเลยจ้านะขอบคุณครับคุณยายน้องผันสวัสดีครับกดไลค์ให้แล้วนะตอนนี้กล้องผม ความร้อนขึ้นนะพี่ๆเห็นวูบวาบถ้ากล้องดับก็ต้องขออภัยนะฮะ ตอนนี้กล้องก็เริ่มทนความร้อนไม่ไหวแล้วนะฮะ เพราะว่าร่มผมอันเล็กๆเองนะครับ ผมก็จะ อยู่ครบชั่วโมงนะครับพี่ๆนะก่อนที่จะเข้าร่มนะครับ ตอนนี้ 47 นาทีนะครับ ประมาณอีก 13 นาทีเราค่อยไปเข้าร่มด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราก็ตากแดดไปด้วยกันก่อนนะฮะ คุณต้นหอมคุณมารีนะครับ สวัสดีครับนะฮะ เอาไปแล้วเหรอโนอานะครับ <laughs> ไปแล้วนะฮะข้ามมาไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับ ทั้งสองช่องนะครับ adisornfamily นะครับ ครับเจเดอร์ Official ด้วยนะครับ ดูกัน แต่งแต้มสีสัน สีนี้ลงสีขาวมันบ่ครับลุง
ครับ
รั้วสีขาวบ้านสีขาวนะครับ
พี่อยู่หน้าเพิ่นว่ารักเดียวใจเดียวเพิ่นว่า
<laughs> โอ้เป็นพรมนี่ผมใส่สีชมพูเลยนะ <laughs> พอดีสีมันเหลือเพราะว่าผมจัดให้
พี่อยู่หน้าที่ใส่สีหยังสีขาวเนาะ รักเดียวใจเดียว
รักเดียวใจเดียวพี่หนูนาชอบสีขาวนะบ้านก็สีขาวนะครับ รั้วก็สีขาวนะฮะ ของผมทางสีผมพ่อผมเหลือครับ สีมันบูดพ่อว่าสีชมพูเลยเราใส่ให้เงื่อนหวานทันที <laughs> ไอ้รักไอ้
มดแดงจะละขึ้นกำแพงเนาะ
กำแพงสีชมพูบ่มีไผคือเลยครับ ของผม เป็นสีเก่าพ่อเพิ่นอันเพิ่นเสียดายเพิ่นเลยทาให้นะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ได้ทานะครับ พอดีสีมันเหลือถังนึง เกือบบ่แล้วซ้ำครับ <laughs> ที่พี่ๆเห็นรั้วผมสีชมพูนะครับนะฮะ มันเป็นสีเหลือนะครับ สีเหลือนะครับพ่อผมจัดให้นะ <laughs> เนียบเนียบเนียบ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ดันดันดัน500ไลค์นะฮะ ไม่ไกลเกินฝันนะ ตอนนี้ 404 ไลค์นะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาทักทายนะครับ แม่นไผถามเข้ามาอีกสิตอบให้เด้อนะครับนะ อดิศรกับนุกกี้นะครับพรุ่งนี้ไปร่วมงานวันเกิดป้าแตนนะฮะลงชื่อไว้แล้วนะครับ ถ้ามีไผถามเข้ามาอีกนะครับ ฟังอีกรอบนึงนะฮะ พรุ่งนี้นะครับอดิศรกับนุกกี้ไปร่วมงานนะลงชื่อไว้กับป้าแตนแล้ว เมื่อวานไปจับฉลากสีแล้ว อดิศรอยู่สีแดง นุกกี้อยู่สีเขียวนะครับ อย่าปล่อยนะครับ ตอบให้แล้วนะครับ <laughs> วนไปวนมาถ่ายกันมานะครับ เพราะว่าพี่ๆเพื่อนเขามาบอกกันนะฮะ
แห้งอีกแล้ว ถ่ายอีกเหรอ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็อัปเดตรั้วไปเรื่อยๆนะครับ